ข้อ 94 ครับ หนูที่อาศัยอยู่บนเพดานบ้านมักจะหาทางเดินไปยังแหล่งอาหารในบ้านไว้หลายเส้นทาง อย่างไรก็ตาม หลังจากมันพบว่าเส้นทางไหนเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับมันแล้ว มันจะใช้เส้นทางนั้นเป็นประจำ โดยอาจจะไม่ใช้เส้นทางอื่นอีกเลย พฤติกรรมที่หนูแสดง จัดเป็นพฤติกรรมแบบใด กไก่ taxis ขอไข่ reasoning คอควาย habituation งองู conditioning และจอจาน trial and error ข้อนี้นะครับ สมมุติว่า หนูมีที่อยู่อยู่ตรงนี้ และนี่คือแหล่งอาหาร นะครับ หนูเนี่ยมันก็อาจจะค้นพบทางเดินออกจากรังของมันได้หลายทางนะครับ แต่หนูมันก็ไม่รู้หรอกว่า ในแต่ละทางที่จะเดินออกไปนั้น ทางไหนจะไปพบแหล่งอาหาร ทางไหนจะเดินได้สะดวก ทางไหน จะมีอุปสรรคอะไรบ้าง ดังนั้นหนูเนี่ยก็จะ ลองผิดลองถูกนะครับ หนูมันจะลองผิดลองถูก ลองเดินไปดูสักทางหนึ่ง สมมุติว่า มันเดินที่เส้นทางสีชมพูนี้นะครับ เดินมาเดินมาสักพักหนึ่ง มันพบว่า มันไปที่แหล่งอาหารได้นะครับ แต่ว่ามันมีกาวดักหนูวางไว้อยู่ มันเจออุปสรรค ดังนั้นมันก็จะจำว่าเส้นทางนี้ ไปได้ แต่ยังไม่ดี นะครับ ต่อมาสมมุติว่ามันก็ย้อนกลับไป สมมุติมันก็เจอเส้นทางสีเขียว มันก็ลองเดินมา ปรากฏว่าอ้าวทางตัน มันก็จะจำว่าเส้นทางนี้ ไปไม่ได้ นะครับ มันก็จะไม่มาอีกนะครับ ต่อมาสมมุติว่ามัน เดินมาที่เส้นทางสีน้ำเงิน ก็จะพบว่า มันเดินมาที่แหล่งอาหารได้ อย่างปลอดภัยนะครับ เป็นเส้นทางที่ดี นะครับ มันก็จะจำไว้ แล้วมันก็จะมาใช้เส้นทางนี้เป็นประจำนะครับ ต่อมาเส้นทางสมมติมันเจอเส้นทางสีแดง มันก็จะพบว่ามันออกไปนอกบ้านเลยไม่ได้เป็นแหล่งอาหาร ดังนั้นเส้นทางสีมันก็จะจำว่าไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นหนูตัวนี้เนี่ย ก็จะสามารถไปที่แหล่งอาหารได้2เส้นทาง คือเส้นทางสีชมพูและเส้นทางสีน้ำเงิน แต่เส้นทางสีชมพูมันมีอุปสรรคก็คือไปได้แต่ยังไม่ดี ดังนั้นเมื่อหนูมันทดลองหลายๆครั้งเข้า จนมันมั่นใจว่า เส้นทางสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเส้นทางที่ไปได้ และเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดที่จะไปที่แหล่งอาหาร หลังจากนั้นนะครับหนูตัวนี้ก็จะใช้แต่เส้นทางนี้เพื่อที่จะมาที่แหล่งอาหารเลยนะครับ ดังนั้น หนูตัวนี้เนี่ยก็จะมีพฤติกรรมสอดคล้องกับ โจทย์ที่กล่าวไว้นะครับ พฤติกรรมเช่นนี้ครับเรียกว่าการลองผิดลองถูก ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า trial and error นะครับ คือลองผิดลองถูก ลองเดินไปดูเส้นทางหนึ่งว่าใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนไปเส้นทางอื่น จนเจอเส้นทางที่ดีที่สุด จากนั้นก็จะใช้เส้นทางนั้นตลอดไปนะครับ มาดูตัวเลือกอื่นกัน กอไก่ taxis taxis เนี่ยครับคือการเคลื่อนที่ อย่างมีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้า เช่นอาจจะมีแมงเม่านะครับ ตัวหนึ่ง บิน เข้าหาสิ่งเร้าคือกองไฟ อย่างมีทิศทางจำเพาะนะครับ อย่างนี้จะเรียกว่า taxis นะครับ ข้อกอไก่ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้เกี่ยวกับ หนูตัวดังกล่าวเลยนะครับจึงไม่ใช่ ข้อขอไข่ reasoning นะครับ reasoning เนี่ยข้อนี้ก็ใกล้เคียงแต่ว่ายังไม่ใช่นะครับ โดย reasoning เนี่ยต้องอาศัยการ คิดวิเคราะห์ โดยไม่ต้องลองผิดลองถูก นะครับ แต่ข้อนี้หนูนั้นมีการลองผิดลองถูก ดังนั้นจึงตอบข้อจอจานนะครับ ยังไม่ใช่ข้อขอไข่ habituation นะครับ คือความเคยชิน ความคุ้นชินนะครับ ตัวอย่างเช่น อาจจะมีสุนัขนะครับ สุนัขลูกสุนัขเพิ่งคลอด ได้ยินเสียงเครื่องบินบินผ่าน มันก็จะเห่า นะครับ แต่ว่าเมื่อโตขึ้นไปเรื่อยๆ สุนัขนี้ มันก็ค้นพบว่าเครื่องบินเนี่ยไม่ได้ทำอันตรายอะไรต่อมันเลย มันก็จะเลิกเห่านะครับ ซึ่งอย่างนี้เรียกว่าความเคยชินหรือ habituation นะครับ จึงไม่เกี่ยวกัน กับการลองผิดลองถูก ข้ององู conditioning conditioning เนี่ยคือการมีเงื่อนไข นะครับ มีการทดลองคลาสสิกอันหนึ่งนะครับ ชื่อว่าการทดลองของพาฟลอฟ ครับ เป็นสุนัขของพาฟลอฟ คือ ตอนแรกครับ จะมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง สุนัขตัวหนึ่งนะครับ พอ มันได้ กลิ่นอาหารนะครับ ได้อาหาร มันก็จะน้ำลายไหลนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยพาฟลอฟซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ เมื่อนำอาหารมาให้ เขาจะสั่นกระดิ่ง ให้มันมีเสียง นะครับ เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อสุนัขตัวนี้ ได้ยินเพียงแค่เสียงกระดิ่งดังออกมา โดยยังไม่มี อาหารมาวางนะครับ สุนัขตัวนี้น้ำลายก็จะไหลทันทีนะครับ ทั้งที่ยังไม่มีอาหารมาวาง อย่างนี้ก็คือเรียกว่า พฤติกรรม conditioning หรือมีเงื่อนไขนั่นเองครับ แต่สำหรับหนูตัวที่อยู่ในโจทย์นี้ครับ คือพฤติกรรม trial and error คือลองผิดลองถูก ลองไปเรื่อยๆ ว่าทางไหนที่ ดีที่สุด เมื่อพบทางที่ดีที่สุดแล้วก็จะไปทางนั้นตลอดนะครับ ข้อนี้ตอบว่าจอจานครับ trial and error ลองผิดลองถูก